สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่เบิร์ดป่าหลงราชีป่าเว้นอ่าวนางนะครับ นี่เราเริ่มเหมือนที่จุดเช็คอินที่ลานปลาใบนะครับ บรรยากาศ ลั่งพ้นแรงนะครับผม นี่ก็เป็นแลนด์มาร์คแยงของอ่าวนางนะครับ นักท่องเที่ยวต่างๆใจต่างเจ้าใต้และต่างชาติรู้จักกันดีนะครับตาไหวสัญลักษณ์ปลาใบนี้ นึกถึงอ่าวนางแน่นอนครับผม
Think of Thailand, think
นั่นก็บรรยากาศนักท่องเที่ยว
of the Blue
มาเยี่ยมเยียนกระบี่ก็ได้มา เช็คอินเก็บภาพเป็นที่ระลึกนะครับ ได้รับปลาใบ ได้รับขนานนามจากเจ้ากับประมงในพื้นที่ว่าเป็นราชินีแห่งท้องทะเลนะครับเป็นปลาที่ว่ายน้ำเร็วที่สุดในโลกนะครับเก้าสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมง เป็น เป็นปลาที่ปากเล่มคมหมานะครับสามารถตัวใหญ่ๆความยาวก็ ยาวสูงสุดก็ถึงสามเมตรถึงนะครับ โยประมาณน้ำหนักก็ต่อตัวร้อยถึงร้อยยี่สิบกิโล ได้ขนาดน้ำ ที่ว่าเป็นปลาใบก็คือ เวลา ปึ้งกลีบนะครับมีจะลักษณะ เป็นใบ กึ่งออกก็เหมือนเรือใบนะครับเลยเป็น ฉายาที่มาปลาใบจากนัก ตกปลานะครับ ปลาอ่า ที่มาที่ไปสังเกตก็ประมาณนี้แหละ ดูนะครับนู่นนัก ท่องเที่ยวชาวอินเดียเช็คอินกันนะครับใต้รูปแคปเป็นที่ระลึกครับ ชาวประมงนะครับ ทำตาตกปลานะครับ เพราะว่าฝนซากันนักท่องเที่ยวเริ่มออกจากที่พักนะครับอ้าของกิน เครื่องดื่มไรชมการ แสดงต่างๆนะครับ จากจุดนี้ ประมาณสองกิโลเมตรก็ไปถึงอ่าวนางแลนด์มาร์คที่พี่เบิร์ดขายของอยู่นะครับ ถ้าใครมาเที่ยวกระบี่ก็ ตักใต้ inbox มา สอบถามข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวได้นะครับยินดี ให้ข้อมูลกับผม ไปเรา ไปเว้นกันที่อื่นต่อ